ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man Tv Channel นะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่างแมนรัตนบุรีนะครับผม วันนี้ก็มีโน้ตบุ๊กนะครับมือสองเข้ามาอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้โอ้สภาพเนียบๆนะครับเนียนๆนะครับสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ มีซองนะครับไว้เก็บอะแดปเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์นะครับผมมาให้นะครับอะแดปเตอร์นะครับ ยังใหม่ยังดีนะครับสายไม่มีทะลงถลอกนะครับ มีคู่มือนะครับ ติดมาให้ด้วยนะครับทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับ นะครับผมแล้วก็มีกระเป๋านะครับ กระเป๋านะครับโน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้เป็นโตชิบ้านะครับอ่ะมีเมาส์มาด้วยนะครับเมาส์ใหม่ๆนะครับพอดีเอามาลองนะครับ มา test ดูนะครับ โตชิบ้านะครับตัวนี้เป็น Core ไอ สาม นะครับ ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับ การ์ดจอแยกนะครับ NVIDIA GeForce นะครับผม อ่านะครับสภาพโอ้ยังเนียนนะครับ สภาพยังดีนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูด้านหลังเนาะนะครับ อ่ะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ครับรุ่นตามนี้เลยนะครับผม แอล เจ็ดสามห้า นะครับ รอสักครู่นะครับผม ตัวนี้ ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับ Ram สี่กิกกันเลยนะครับผม ครับ ข้อมูลเยอะหน่อยนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้มีกล้องหน้าด้วยนะครับผม มีกล้องหน้าด้วยนะครับสามารถที่จะไปเรียนออนไลน์นะครับมีแอปนะครับโปรแกรม Zoom โปรแกรมอะไรให้นะครับอยากได้อะไรเพิ่มก็ไปดาวน์โหลดนะครับเพิ่มเติมกันเอานะครับ มี คาราโอเกะมาให้แล้วนะครับมีโซน่า เอ็กซ์ สาม มีโซน่าแพลตินัมนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้งานนะครับ เครื่องเสียงได้เลยนะครับผม ลงโปรแกรมควบคุมมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ เอ็กซ์ แอร์ ไว้ให้นะครับ แล้วก็นะครับ การทำงานเอกสารต่างๆนะครับพิมพ์เอกสารเข้าดู YouTube นะครับดูอะไรได้ทุกอย่างนะครับผม ตัวเครื่องก็ยังสภาพดีนะครับ นะครับ แต่ตำหนิเสียอยู่ที่อย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ไม่เก็บไฟนะครับ ตัวนี้ นะครับ แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟนะครับ ซื้อแบตเตอรี่เพิ่มอีกหน่อยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับผม แต่ถ้าใครไม่เน้น นะครับ ใช้งานแบบ พกพาออกไปด้านนอกใช้แบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ ก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับ ชาร์จนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับ สภาพยังดี สภาพยังเอี่ยมนะครับผม มีอุปกรณ์แถมมาให้เกือบจะครบนะครับ เกือบเหมือนกับออกมาจากบริษัทเลยนะครับ คู่มืออะไรยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นะครับ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู Core ไอ สาม นะครับ สองสามหนึ่ง เอ็ม สองสามศูนย์หนึ่ง เอ็ม นะครับ สองจุดหนึ่งศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แรมอยู่ที่ สี่ กิกนะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับผม นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ซี พี ยู สี่ หัว สี่ คอ อ่า สี่ หัวนะครับผม ตัวนี้นะครับ ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ไม่มีลงไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผม จะมีแค่นะครับ ถลอกตรงนี้หน่อยๆนะครับ การใช้งานนะครับ เป็นปกตินะครับ ตรงอื่นนี้ไม่มีเลยนะครับ ตรงมุมตรงอะไรไม่มีนะครับ นะเครื่องดับแล้วนะครับ ฝานะครับ ยังดีนะครับผม ครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยลายนิ้วมือเฉยๆนะครับ เช็ดออกก็หายแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ นะครับ มีช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ นะ สามจุดศูนย์ มีอ่า พอร์ตเสียบจอนะครับ ด้านนอกนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต วี จี เอ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นะ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับผม ก็จะมีตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ธรรมดา แล้วก็มี ดี วี ดี รอมนะครับ การใช้งานทั่วไปก็ปกตินะครับผม นี่ครับ ใหม่ๆครบกล่องกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งกระเป๋าทั้งอะไรนะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามครับ ส่วนราคาจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมพร้อมรายละเอียดต่างๆนะครับ รายละเอียดการติดต่อนะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขายจริงส่งจริงนะครับ มั่นใจได้นะครับผม เพราะว่าขายอยู่ประจำนะครับ หรือทักมาสอบถามใน ไลน์ นะครับ หรือทักมาสอบถามได้ที่ เฟสบุ๊ค นะครับผมหรือเช็คเครดิตหน้า เฟสบุ๊ค ได้เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับเยอะแยะนะครับ เช็คกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ